สมัยแอดมินเป็นเด็ก เวลาที่คนแถวบ้านถากหญ้าใส่รองเท้าแตะแล้วถูกคมจอบสับจนเลือดไหล หรือขณะถางป่าเผลอถูกมีดฟันมือเลือดไหลไม่หยุด คนสมัยก่อนจะนำใบสาบเสือมาโขลกหรือทุบจนเกือบเป็นน้ำละเอียด จากนั้นก็จะนำไปโปะไว้บริเวณแผล เชื่อไหมคะว่าเลือดหยุดไหล แผลดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์ค่ะ ต้นสาบเสือนั้นนะคะ นอกจากจะช่วยรักษาแผลสดแล้ว สาบเสือยังมีคุณสมบัติทางยาสมุนไพรที่คาดไม่ถึงอีกค่ะ จะช่วยรักษาโรคอะไรได้บ้างนั้น วันนี้ KORAPI มีเคล็ดลับน่ารู้เกี่ยวกับสาบเสือ สมุนไพรใกล้ตัวที่คุณต้องรู้มาฝากกันค่ะ สาบเสือจัดเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งที่หาง่ายมาก เพราะมีอยู่ทั่วไป บางครั้งเราอาจดูเผินๆเหมือนวัชพืช แต่พืชชนิดนี้ให้ประโยชน์หลายอย่าง เพราะเป็นได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับ สมุนไพร รวมไปถึงมีสรรพคุณทางยาที่มีประโยชน์หลายๆด้าน นอกจากนั้นแล้วนะคะ ต้นสาบเสือยังเป็นตัวบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของดินฟ้าอากาศได้ดี แถมยังสามารถบอกอุณหภูมิความแห้งแล้งของอากาศได้ เพราะหากอากาศไม่แล้ง ต้นสาบเสือก็จะไม่ออกดอกค่ะ สาเหตุที่ได้ชื่อว่าสาบเสือ ก็เพราะว่าดอกของสมุนไพรชนิดนี้จะไม่มีกลิ่นหอมเลยค่ะ แต่จะมีกลิ่นสาบคล้ายสาบเสือ คนโบราณเชื่อว่าเวลาหนีสัตว์ร้ายในป่าให้เข้าดงสาบเสือ เพื่อช่วยอำพรางให้ปลอดภัย เพราะสัตว์อื่นนั้นจะไม่ได้กลิ่นคนค่ะ อีกทั้งยังมีการนำมาใช้ประโยชน์ในด้านของสรรพคุณทางยามากมาย โดยส่วนที่นำมาก็มีทั้งจากต้นใบดอกและรากค่ะ สมุนไพรสาบเสือนะคะ มีชื่อตามท้องถิ่นอีกหลายๆชื่อค่ะ เรียกตามภูมิภาคนะคะ อย่างเช่น ภาคกลางและภาคตะวันตก เรียกว่า บ้านร้าง ผักคราด เสือหมอบ ฝรั่งเหาะ ฝรั่งรุกที่ หญ้าดงรัก และหญ้าสิริไอสวรรค์ค่ะ ส่วนภาคอีสานนะคะ ก็จะเรียกว่า หญ้าลืมเมือง มุ้งกระต่าย หญ้าเหลาห้าง สะพัง หญ้าเมืองห้าง และหญ้าเหม็นค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ ก็จะเรียกว่าม้าหลง เบญจมาศ หญ้าฝรั่งเศส และหญ้าพระสิริไอสวรรค์ค่ะ ส่วนทางภาคเหนือก็จะมีชื่อเรียกว่า นองเสงเปรง ชัยปู่กุย หญ้าเมืองฮ้าง หญ้าค่าทั้ง มนหน มนทน หรือว่าหญ้าเครื่องบินค่ะ และทางภาคใต้ก็จะมีชื่อเรียกว่า ยี่สุนเถื่อน รำเคย และหญ้าเมืองวายค่ะ ลักษณะของต้นสาบเสือนะคะ ต้นสาบเสือนั้นมีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกากลางค่ะ และระบาดไปทั่วในเขตร้อนทั่วทุกทวีป จัดเป็นพันไม้ล้มลุก เป็นพืชที่แตกกิ่งก้านสาขามาก จนเหมือนทรงพุ่ม กิ่งก้านและลำต้นจะปกคลุมไปด้วยขนนุ่มอ่อนๆ มีลำต้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะใบสาบเสือนะคะ ใบจะมีสีเขียวอ่อน เป็นใบเดี่ยวออกจากลำต้นที่ข้อแบบตรงกันข้าม ลักษณะของใบคล้ายรูปรี ทรงรูปสามเหลี่ยม ปลายใบแหลม ฐานใบกว้าง ใบเรียวสอบเข้าหากัน มีขอบใบหยักที่ใบเห็นเส้นชัดเจนสามเส้น ผิวใบทั้งสองด้าน มีขนอ่อนปกคลุม ใบและก้าน เมื่อนำมาขยี้จะมีกลิ่นแรงคล้ายกลิ่นสาบค่ะ ซึ่งมีความเชื่อว่ากลิ่นคล้ายกับกลิ่นสาบเสือนั่นเองค่ะ ดอกสาบเสือนะคะ จะออกดอกเป็นช่อ มีสีขาว หรือสีฟ้าอมม่วงค่ะ มีดอกย่อยประมาณ สิบถึงสามสิบห้า ดอก ส่วนผลของสาบเสือ เป็นผลขนาดเล็กมีรูปร่างคล้ายรูปห้าเหลี่ยม มีสีน้ำตาลหรือสีดำ มีหนามแข็งบนเส้นของผล ที่ปลายผลมีขนสีขาว ช่วยพยุงให้ผลและเมล็ดสามารถปลิวตามลมได้ ส่วนสรรพคุณของต้นสาบเสือนั้นนะคะ สามารถแบ่งได้ดังนี้คือ หนึ่ง ส่วนดอกนะคะ ดอกสาบเสือมีสรรพคุณช่วยชูกำลัง แก้อาการอ่อนเพลีย บำรุงหัวใจ ช่วยแก้กระหายน้ำ ดอกช่วยแก้ไข้ใช้เป็นยาแก้ร้อนในค่ะ สอง ส่วนใบ หนึ่ง ช่วยแก้ตาฟาง ตาแฉะ สอง สามารถนำใบมาใช้ต้มอาบน้ำ ช่วยแก้ตัวบวมได้ สาม สารสกัดจากกิ่งและใบ มีสารที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดหนอง สี่ ช่วยแก้พิษน้ำเหลือง ห้า ช่วยถอนพิษแก้การอักเสบ หก ใบสามารถใช้ในการห้ามเลือด ด้วยการใช้ใบนำมาโขลกและขยี้ แล้วนำมาพอกบริเวณบาดแผล ก็จะช่วยห้ามเลือดได้เป็นอย่างดี เพราะสาบเสือมีสารสำคัญหลายอย่างที่มีฤทธิ์ทำให้เส้นเลือดหดตัว และไปช่วยกระตุ้นสารที่ทำให้เลือดแข็งตัวได้เร็วยิ่งขึ้น แต่บางครั้งก็จะมีอาการแสบมากๆค่ะ แต่เมื่อแผลหายแล้วจะช่วยป้องกันแผลเป็นได้อีกด้วยค่ะส่วนที่สาม ส่วนต้น ใช้เป็นยาแก้ปวดท้อง อาการท้องขึ้น ท้องเฟ้อ ช่วยแก้ตัวบวม และช่วยดูดหนองได้ค่ะ ส่วนที่สี่ ส่วนราก รากสาบเสือใช้ผสมกับรากมะนาวและรากย่านาง สามารถนำมาต้มเป็นน้ำดื่ม ช่วยรักษาไข้ป่าได้ค่ะ และรากของต้นสาบเสือสามารถนำมาใช้ต้มเป็นน้ำดื่ม ก็สามารถช่วยแก้โรคกระเพาะได้เช่นเดียวกัน ส่วนที่ห้า ทั้งต้น ทั้งต้นของสาบเสือสามารถใช้เป็นยาแก้บาดทะยักได้ค่ะ ประโยชน์ของต้นสาบเสือ หนึ่ง ใบสาบเสือมีฤทธิ์ในการกำจัดปลวกไล่แมลงฆ่าแมลงได้ค่ะ สอง ช่วยแก้ผมหงอกทำให้ผมดกดำด้วยการใช้ใบสาบเสือนำมาตำแล้วใช้หมักผมเป็นประจำไม่นานจะทำให้เส้นผมดูดกดำมากขึ้นค่ะ สาม ต้นสาบเสือมีกลิ่นแรง การใช้ในปริมาณมาก นอกจากจะนำไปทำเป็นยาฆ่าแมลงแล้ว การใช้ในปริมาณเพียงเล็กน้อย ก็สามารถนำมาใช้เป็นน้ำหอมได้ด้วยค่ะ และ สี่ ทั้งต้นและใบสามารถนำมาใช้ในการบำบัดน้ำเน่าเสียได้ ด้วยการเอาทั้งต้นและใบใส่ลงไปแช่ในบ่อน้ำเน่า เมื่อผ่านไป สองถึงสาม สัปดาห์ น้ำจะค่อยๆใสขึ้นมาเองค่ะ แต่ในข้อดีก็มีข้อเสียเช่นเดียวกันนะคะ ข้อเสียและผลเสียของต้นสาบเสือก็คือ ต้นสาบเสือสามารถแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็วค่ะ เนื่องจากออกเมล็ดจำนวนมาก และเมล็ดสามารถลอยตามแรงลมได้ รวมถึงเป็นพืชที่ทนต่อทุกสภาพอากาศได้ดี ไม่ว่าจะเป็นภาวะแห้งแล้งและน้ำท่วมค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน หากคุณชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ